สวัสดีค่ะนัจจังค่ะ ตอนนี้เป็นนักแข่งรถสังกัดทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ค่ะ นอกจากการแข่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะการสอนหรือการขับค่ะ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการขับเป็นสิ่งแรกนะคะ วันนี้นัจจังจะไปขับให้ดูและอธิบายถึงคำว่าปลอดภัยสำหรับนัจจังกันค่ะ
กมลการยางครับหรือฉายาวัยรุ่นมันตั้งให้ครับน้าจัดให้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิ่งความปลอดภัยแล้วก็เรื่องคุณภาพต้องมาก่อนเสมอครับถ้าใครมาร้านน้าเลย น้าบอกเลยเดี๋ยวน้าจัดให้
ดีครับผมตี้เดดีมไดนะครับผมทุกคนจะรู้เลยว่าตี้นั้นอ่ะค่อนข้างขับรถดุดันและค่อนข้างโหดดังนั้นอ่ะสิ่งที่ตี้เลือกใช้ในรถส่วนตัวชีวิตประจำวันมันต้องเป็นสิ่งที่ดีจริงๆและปลอดภัยจริงๆ ในการ test รถของตี้เนี่ย มันก็จะเจอ รถช่วงล่างเจอเครื่องยนต์เจอล้อยางหลายๆรูปแบบดังนั้นสิ่งที่ตี้เลือกใช้ต้องเป็นสิ่งที่ตี้เลือกมาแล้วว่ามันดีมันเกาะถนนมันปลอดภัยดังนั้นอ่ะตี้จึงเลือกใช้เลยยางตัวนี้เลยครับ Yokohama Advan Neova AD08RS ครับผมยางตัวเนี้ย มันเป็นยาง semi racing เป็นยางสปอร์ตเลยแหละเวลาเข้าโค้งเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างเงี้ยมันเกาะถนนมันมั่นใจและที่สำคัญที่สุดเลยคือระยะเบรกที่สั้นลงอย่างชัดเจนเพราะว่าตัวเนื้อยางที่มันเป็นเกรดสปอร์ตแบบนี้ครับมันช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงกว่ายาง all terrain ยางกระบะทั่วๆไปสิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในยางรถกระบะเลยมีเจ้าตัวเนี้ยตัวเดียวเลยที่มันทำได้ขนาดนี้
วันนี้นะจังเลือกจะมาลองรถในสนามให้ดูนะคะเผื่อที่จะสามารถขับและดึงประสิทธิภาพของรถออกมาให้ดูกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ ถึงแม้รถคันนี้จะไม่ใช่รถที่ทำ speed ได้เร็วเหมือนในสนามค่ะ แต่นะจังเป็นนักแข่งรถ สิ่งที่นะจังเลือกมาใช้ก็ต้องตอบโจทย์นักแข่งแบบนะจังด้วยเช่นกันค่ะ อย่างเช่น ยางที่นะจังเลือกใช้ในวันนี้ AD08RS ค่ะ สามารถยึดเกาะถนนได้เต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะถนนตรงหรือตอนเข้าโค้งด้วยความเร็ว เราก็มั่นใจในสมรรถนะของยางเราค่ะ
กลุ่มคนรักรถที่เข้ามาทำกับน้า น้าแนะนำยางโยโกฮาม่า AD08 RS สายกระบะสายซิ่ง ไม่ว่าจะเป็นดอกยางร่องยางหรือว่าคุณภาพยาง อันนี้น้ามั่นใจแน่นอนครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันจะเหมาะกับรถกระบะโหลดเตี้ย หรือว่าจะเป็น PPV หรือว่ารถ SUV ทุกรุ่นครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับ กับลายดอกซิ่ง หรือว่าจะเป็นตัว compound treadwear ของเจ้า AD08 RS Yokohama ตัวนี้ครับ สายซิ่งบอกเลยถ้าเป็น AD08 RS น้ามั่นใจ 100% เดี๋ยวน้าจัดให้ครับ
ผมมั่นใจ
นะจังมั่นใจ
น้ามั่นใจยางเดียวที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกคนมั่นใจเลือกโยโกฮาม่า